สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาอีกหนึ่งคลิปครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งคันนี่คือรถประหยัดน้ำมัน nissan march ครับปี สิบเก้า และที่สำคัญเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโล ผมแจ้งราคาไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีแวตนะครับเสียค่าโอน ห้าพัน บาทเท่านั้นใครอยากได้เอาเงินมาวางวันนี้ซื้อวันนี้รับรถเดี๋ยวนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับมามาดูในส่วนของทะเบียนนี้ครับสองสี่หนึ่งสาม โครงสร้างหน้าหลังเดิมหมดนะครับมาผมพาดู เพื่อนๆดูนะ น็อตไม่ขยับเลยนะครับนี่ เครื่องยนต์สามสูบคอยแยกนะครับนี่ เป็นเครื่องยนต์พันสองนะเจ็ดสิบเก้าแรงม้า นี่ นิ่งๆขับไกลๆได้เลยแบตเตอรี่ เต็มๆเพื่อนๆดูนะครับ นี่ เดิมมากนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าเช่นกันในส่วนของรถ nissan march คันนี้นะก็เคลมไว้ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลลิตรเหมือนกันนะเพื่อนนะในส่วนของคันนี้ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับในเรื่องของ ความประหยัดน้ำมันนะเพื่อนนะและที่สำคัญเพื่อนๆได้ตัว แม็กแต่งมาด้วยนะยางเป็น ปียี่สิบนะครับยางปียี่สิบเพื่อน นี่เลย สวยงามมากอ่ะมาดูภายในกันครับ สีเป็นสีขาวมุกนะเพื่อนๆนะและที่สำคัญคือเห็นไหม น็อตเดิมหมด เบาะสวยๆนี่ยังไม่ได้แบบ ทำความสะอาดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ กุญแจเป็น ลูกบิดแล้วก็กุญแจสำรองครบเลยนะครับ ครบเลยมาดูภายในกันครับเพื่อน อันดับแรกเลยคือพวงมาลัย สามก้านทรงสปอร์ตนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของรถอีโก้คาร์ เพื่อนๆดูเลขไมล์ครับเลขไมล์แท้นะ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสี่ กิโล โอ้โหน้อยมากรถสวย แอร์โคตรเย็นนะครับ ส่วนหน้าจอเป็นสองดินธรรมดานั่นเพื่อนนะเพื่อนๆสามารถไปเปลี่ยนจอ Android ได้นะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย Memory คือวิทยุได้หกสถานีตามนี้เลยเพื่อน ซี ดี เอ็ม พี สาม สามารถใช้ได้เลยนะครับในส่วนของรุ่นนี้ เอาง่ายๆรุ่นนี้ผมขายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สิบสาม อ่ะผมเป็นคนแรกเลยมั้งไป <laughs> เปิดตัวเขารถอีโก้คาร์ในประเทศไทยเนาะที่ เซ็นทรัลเวิลด์เนาะอ่ะนี่ ดูเอาครับ ใครหารถประหยัดประหยัดน้ำมัน สภาพแบบนี้ก็หายากนะเพื่อนนะ อ่ะมาดูรอบคันกัน สีขาวมุกนะครับตอนนี้มันจะเป็นขาวคราบๆหน่อยเพราะว่าเราจอดไว้มันปริมาณตัวรถมันเยอะนะเพื่อนนะ ผมก็พยายามค่อยๆทยอยจัดเซตอย่างนี้ให้นะครับในส่วนของ แต่ละรุ่นนะเพื่อนนะดูเอานะ เบาะสวยมากอันนี้เบาะพับได้นะหกสิบสี่สิบอย่างเงี้ยเพื่อน เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ ได้เลย แค่ล้อนี่ก็เท่แล้วเพื่อนเนี่ยล้อได้คุ้มเลยนะครับ อ่ะมาดูฝาท้าย เป็นรถแฮชแบ็กหรือห้าประตูเป็นรถยนต์ อีโก้คาร์คือรถเก๋งขนาดเล็กห้าประตูนั่นแหละนะเพื่อนนะ ดูเอาครับ โครงสร้างน็อตเดิมๆและเดิมมากเพื่อนๆนี่ดูเอาเลยนี่ผมพยายาม พาเพื่อนๆมาดูว่ารถที่มัน น่าใช้เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ ยางอะไร ดูแผงท้ายเดิมๆนะครับซีลเดิมนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ เอาไปใช้ต่อยาวๆได้เลยในส่วนของ Nissan March คันนี้ปี สิบเก้า ด้วยเพื่อน ปี สิบเก้า เอาไปใช้งานแบบเท่ๆเลยในส่วนของ รถประหยัดน้ำมันหรือรถอีโก้คาร์มาดูในส่วนของปี นี่ภายใน ดูนะ นี่ผมให้ดูของจริงเลยนะครับดูสาย belt เลย ปลายนิ้วโป้งผมอะปีสองศูนย์หนึ่งเก้าครับของแท้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นี่คือ รถเก๋งขนาดเล็กหรือรถประหยัดน้ำมันหรืออีโก้คาร์ที่เพื่อนๆหลายท่านกำลังหาอยู่ สองเจ็ดเก้า ไม่มีแวตนะ เอาเงินสดมาวางปุ๊บเอาไปใช้งานเลยนะครับในส่วนของคันนี้โอเคสำหรับรถของ ขนาดเล็กที่เพื่อนๆถามหลายๆคนเข้ามาคันนี้อีกหนึ่งคันที่แนะนำ Nissan March ปี สองพันสิบเก้า ราคา สองเจ็ดเก้า ใครอยากได้โทรมาไปแล้วสวัสดีครับ